สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ Return Review กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำ dx Break Gun นะครับ dx Break Gun เนี่ยเป็นของ Machine Sensor นะครับ Machine Sensor เนี่ยคือหลายคนอาจจะเห็นว่ามันไม่เหมือนไรเดอร์เลยนะฮะ คือตัวเนี้ยปรากฏตัวในเรื่อง Mask Rider Drive นะครับ เป็นคู่กัดกับ Drive เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ว่าเป็นจะพูดไงดีอ่ะ มันไม่ใช่ไรเดอร์มันเป็นคล้ายๆนักล่ารอยมิวอะครับ คือหน้าที่ของ Machine Sensor เนี่ย คือจะเป็นพวกตามล่ารอยมิวที่ทำผิดพลาด มันถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็เหมือนกับแบบแฟงไกอาในเรื่องคิบะที่คิงกับควีนที่จะแบบว่าใครที่รักมนุษย์ก็ควีนก็จะฆ่าทิ้งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คล้ายกันครับผม แต่ว่ามันไม่ใช่รักมนุษย์แค่นั้นเอง แค่แบบในซีรีส์เนี้ยประมาณว่ารอยมิวทำผิดพลาด ก็ทำให้ Machine Sensor เนี่ยต้องมาจัดการ ก็คือจัดการเนี่ยคือให้พวกรอยมิวเนี่ยไปเกิดใหม่ คือฆ่าปุ๊บแต่ไม่ได้ทำลายคอ แล้วพอไม่ได้ทำลายคอก็จะทำให้รอยมิวพวกนั้นสามารถเกิดใหม่ได้ ก็คือไม่ได้ตาย แต่คือฆ่าให้แบบเหมือนลบความทรงจำอะที่มันไม่ดีที่มันแบบว่าที่มันไม่ดีออกไปก็แล้วให้เกิดใหม่อะไรทำนองเนี้ยครับผม ผู้แปลงร่างก็คือเชดนะครับ เชดเนี่ยตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าในซีรีส์เนี่ยมันยังไงกันแน่เพราะตอนนี้มันเริ่มแบบเปลี่ยนแปลงหมดเลย เพราะตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าเชดเนี่ยจะเป็นมาสค์ไรเดอร์มัคใช่ไหมครับ แต่ว่าไปไปมาๆก็ไม่ใช่ละ เพราะว่ามันมีข่าวมาว่ามีคนเป็นไรเดอร์มัคแล้ว ก็คือไม่ใช่เชดแน่นอนไอเราก็เลยงงว่าเอ๊ะอะไรยังไง สรุปคือไม่ใช่แล้วเชแต่ว่าเชดอาจจะเป็น Drive Prototype อาจจะนะครับ หรือไม่แน่อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ที่มาแบบไม่ใช่ก็ได้นะฮะโอเคนะครับ ส่วนประวัติก็คร่าวๆก็มีแค่นี้ครับ เพราะมันเพิ่งฉายได้ประมาณ 7-8 ตอนเอง ก็เราก็จะมารีวิวเจ้า dx Break Gun กับพวกซิปคาร์เลยนะครับผม เริ่มจากซิปคาร์นี่ก่อนนะครับ ถือว่าทำออกแบบมาได้กล่องได้สวยเหมือนกันครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็คืออาวุธของสไปเดอร์นะครับสไปเดอร์ก็คืออันนี้ แต่คอบบ้าไม่มีนะฮะไม่มีรูปคอบบ้าฉาย แต่ก็มันเป็นเหมือนแบบแส้ครับ ไม่ต่างกัน ก็คืออาวุธแส้แหละง่ายๆ ก็จะมาแกะดูกันเลยนะครับก็จะมีซิปคาร์นะครับ2อัน2คันแถมให้ ก็คือสไปเดอร์นะครับกับคอบรา นะครับผม ต่อไป นี่ก็คืออันนี้คือจะเป็นเหมือนแบบว่าสลับมือนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่สองที่เป็นเรื่องที่สองของไรเดอร์ที่มีอาวุธเป็นเครื่องแปลงร่าง แล้วก็คือเป็นอาวุธด้วยเป็นเครื่องแปลงร่างด้วยนะครับผม หลายคนอาจจะงงว่ามันเป็นเรื่องที่สองยังไงอาจจะมีเรื่องอื่นตั้งเยอะตั้งแยะผมหมายไอ้เรื่องที่สองที่ผมพูดเนี่ยผมหมายถึงว่า เป็นไรเดอร์ที่เอ้ยมันไม่ใช่ไรเดอร์สิมันเป็นตัวละครที่เป็นซีรีส์ที่แบบสามารถใช้อาวุธในการแปลงร่างอาวุธเดียวจบแล้วก็เป็นอาวุธได้ด้วยเข้าใจไหมครับ คือซีรีส์อื่นเรามาพูดถึงแบบซีรีส์อื่นกันอย่างเดลต้าในเรื่องไฟใช่มันก็กล่องเดียวครบเหมือนกันแต่มันมีเข็มขัดนี่ ใช่ไหมมันมีเข็มขัด ถ้าเกิดเรื่องแรกเลยนะที่แบบ original เลยก็คือเรื่องมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะเนี่ยจะใช้ดาบจะใช้ปืนจะใช้อะไรในการแปลงร่างเลยจะไม่มีแบบเข็มขัดแล้วก็มาเป็นปืนอะไรไม่ใช่นะครับจะเป็นอาวุธเลยทีเดียวจบ เคลียร์นะครับประมาณนั้นโอเคอันนี้ก็คือมือนะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจคู่มือนี่ก็คือสภาพตัวในกล่องนะครับ ก็จะมีแบทนะครับแล้วก็เครื่องแปลงร่างแล้วก็อาวุธเนี่ยแหละของมัน นี่นะครับผม โอเค จะมีซิปคาแบทหนึ่งอัน แล้วก็พระเอกของเรา เบรกกัน ก็มี2โหมดนั่นเองนะ โหมดเบรกกับโหมดกันโหมดเบรกก็คือโหมดคล้ายๆสนับมือที่ใช้ต่อยส่วนโหมดกันก็คือยิงนั่นเองนะครับเราก็จะมาดูลูกเล่นกันเลย เรียบร้อยนะครับมันก็จะร้อง break your body นะครับ ก็ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ผมว่ามันก็สวยดีนะฮะรูปร่าง แต่น่าเสียดายที่มัน ไม่มีแสงนะครับผม ตัวนี้ไม่ได้ทำที่มันมีแสงมาฮะ ก็เป็นแค่เสียงธรรมดามีแต่เสียง ก็เสียงถือว่าใช้ได้นะฮะ นี่ครับถ้าลูกเล่นหลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้ามีแค่นี้จะไม่สามารถใช้ไม้ตายได้นะครับผมถ้าจะใช้ไม้ตายได้คือต้องใช้ซิปคาร์นะครับ จะของไดร์หรือของตัวมันเองก็ได้นะครับแล้วแต่จะใช้แต่คือถ้าอย่างเงี้ยจะไม่ใช้ถ้าไม้ตายไม่ได้ถ้ากดซ้ำก็ มันก็จะเป็นการแปลงร่างใหม่นะครับมันไม่ได้ถือว่าเป็นการแบบว่า ใช้ทำไม้ตายใดๆนะครับก็เราจะมารีวิวอันแรกก่อนเลยซิปคาร์ของสไปเดอร์นะครับ ใช้ปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ย ตอนที่5นะครับของซีรีส์นะครับ ถือว่าออกมาเร็วเหมือนกัน เนี่ยคิวคิกซ่าสไปเดอร์นะครับ มาไม่ตาย ต่อไปก็ครอบบ้านะครับครอบบ้านี่จะปรากฏตัวตอนที่7ของซีรีส์นะฮะใช้ครั้งแรก ต่อไปก็อันนี้ก็แบดนี่ก็ปรากฏตัวตอนที่8เหมือนเอ้ยโทษทีครับตอนที่7ของซีรีส์เหมือนกันปรากฏตัวครั้งแรกนะฮะ ก็สำหรับลูกเล่นทั้งหมดของ Break Gun นะครับ ในตอนนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ของ Machine Sensor จริงๆนะครับ แต่ว่าข้อดีที่ผมชอบที่สุดคือมันสามารถอ่านของ Drive ได้เกือบทุกคัน ผมไม่รู้ว่าทุกคันหรือเปล่า แต่ตอนนี้เท่าที่มีแบบออกมามันอ่านได้หมดเลยนะฮะถือว่าเป็นแบบ DX ที่ใช้ได้เหมือนกัน เพราะปกติแล้ว DX พวกของเพื่อนพระเอกหรือของพวกอะไรเงี้ยเขาจะไม่สามารถอ่านของพระเอกได้นะฮะแต่อันนี้ อ่านได้ถือว่า เนี่ย ถือว่าโอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปรีวิวนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม